มีผู้ชายคนหนึ่งนะ ลูกอายุ2 ขวบกว่าๆ ผู้เป็นพ่อเนี่ย แกก็มีอาชีพกรีดยางนะ สวนยางเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้าน เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แกก็ออกไปกรีดยาง ตามปกตินะ ออกไปแต่เรียกว่า เช้ามืดเลย เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง กลับมาถึงบ้านเนี่ยประมาณ ตีห้า 6 โมง บอกว่าไม่เจอลูก ตามหาลูกยังไงก็หาไม่เจอ เดินไปรอบๆ ก็ไม่เจอ วี่แววของลูกชายเลย ตกใจมาก นะ เพราะว่า แถวนั้นเนี่ย มันมีสวนยางอยู่รอบๆ แล้วก็งูเงี้ยวเขี้ยวขอ นะ ก็ไม่น้อยแม้จะเป็น ภาคอีสานนะบึงกาฬเนี่ย แต่ว่า ลักษณะของ สวนยางเนี่ยมันจะชื้น สัตว์ร้ายก็มีแถมยังมีบ่อน้ำ นะ อยู่บริเวณนั้นด้วย ตกใจกันมากเลยนะ ทั้งผู้เป็นพ่อผู้เป็นย่าก็ตามหา เช้าก็ยังไม่เจอสายก็ยังไม่พบ จนกระทั่งประมาณ 11 โมงเนี่ย ตรงสวนยางห่างจากบ้านของชายคนนั้นประมาณสัก3 กิโล ก็มีคนไปเจอนะ เจอเด็กนะ 2-3 ขวบนี่แหละ กำลังอยู่ ในบ่อ อยู่ริมบ่อ นะซึ่งเป็นบ่อลึกด้วย แล้วก็มีหมา2 ตัว อยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งก็พยายามที่จะฉุดงับแล้วก็ฉุด เด็กคนนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ ลงไปในบ่อลึกนะ ผู้หญิงคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็รีบเลยนะ รีบ ดึงตัวเด็กขึ้นมาจากบ่อ แล้วก็ตามหา พ่อตามหาแม่ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย ชาวบ้านเนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะแม้ว่าจะอยู่กันไม่ไกลนะ ไอ้จุดที่ <coughs> พบเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเท่าไหร่ จากบ้านของเด็กนะ แต่ว่าก็ไม่รู้จัก ต้องให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยมา ตามหาผู้ปกครอง สุดท้ายเนี่ยก็เจอนะพบผู้ปกครอง อยู่ห่างประมาณ3 กิโล จากบ่อนั่นเนี่ย พ่อแล้วก็ย่าของเด็กนี่ดีใจมากเลยนะ แล้วก็ มารู้ความจริงว่าเนี่ย ไอตอนที่เด็กเนี่ย เดินออกไปนอกบ้านเนี่ย หมา2 ตัวเนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้ มันก็ตามไปด้วย ที่จริงคนที่เป็นพ่อนี่ก็แปลกใจนะโหเดินไม่ได้ไง3 กิโลนะสำหรับเด็กเนี่ย มันไม่ใช่ ระยะทางสั้นๆเลยนะ แต่เด็กก็เดินไปนะจนกระทั่งไป ถึงสวนยางแล้วก็ตรงจุดที่มีบ่อน้ำเด็กคงอยากจะเล่นน้ำมั้ง แต่หมาเนี่ยที่ตามไปเนี่ย แค่ตามไปตลอด เช้านี่ก็ถือว่าน่าทึ่งเลยนะเพราะหมานี่มันก็ น่าจะหิวข้าวนะ เวลาให้ข้าว นะก็คงประมาณเช้านี่แหละ แต่หมานี่มันไม่ห่วงข้าวเลยนะ มันตามเด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกเจ้าของเนี่ยตามไปเรื่อยๆมันคงเป็นห่วงนะ มันคงรู้นะว่าเนี่ย ถ้าเด็กน้อยไปงี้เรื่อยๆนี่มัน คงไม่ดีแน่มันก็ตามไป แล้วพอเห็นเด็กเนี่ย ลงไปในบึงเนี่ย ไอ้หมามันก็อีกตัวมันก็ดึงเอาไว้นะคอยงับแล้วก็ดึงเสื้อ นะ ไม่ให้เด็กเนี่ยถลำเข้าไปใน บ่อลึก ซึ่งเป็นพอดีกับที่เจ้าของสวนเนี่ยเห็นพอดีนะ นี่ถ้าไม่มีหมานะ คอยดึงเอาไว้นี่ อาจจะ จมไปในบ่อแล้วก็ได้ ก็กลายเป็นว่าหมาสองตัวเนี่ยนะมัน ช่วยชีวิตนะของ เด็กคนนี้ไว้ นะ ที่จริงเนี่ยเพียงแค่อย่างที่ว่านะแค่เดินเป็นเพื่อนไปกับเด็ก ระยะทาง3 กิโลนี่มันก็ถือว่า ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ หมาทำไม่ได้มันมีความรักความซื่อสัตย์ นะในตัวเจ้าของรวมทั้งลูกของเจ้าของ คง ถือเป็นเหมือนเพื่อนนะ แล้วคงจะเซนได้นะว่า ออกไปอย่างเงี้ยนะมันคงไม่ค่อยดีแน่นะเพราะว่าปกติ เด็กก็ไม่ค่อยเดินไกล นี่เดินไปเรื่อยมันก็เลยตามไป คงไป เป็นเพื่อนแล้วก็ไปดูเหตุการณ์ด้วย แล้วก็ไม่เสียเปล่านะเพราะว่าพอเด็กลงไปในบ่อนี่ หมาก็พยายามฉุดดึงขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่า หมาเนี่ยนะ มันก็ ไม่ใช่มีความรักเจ้าของอย่างเดียวนะมันมีความฉลาดแล้วมันก็มีความรู้สึกนะ ถึงความไม่ปลอดภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับเจ้าของนะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย เมื่อ เร็วๆนี้เนี่ยนะ อาจารย์สุรินทร์ก็ส่งคลิปนะ เป็นคลิปสั้นๆนะ หมาตัวหนึ่งนะอัลซีเชียนมั้ง มันนั่งอยู่ริมถนน ใกล้ๆเนี่ย มีฝาท่อ มันก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็คอยเห่านะเวลาคนเดินผ่านก็เห่า หลายคนก็คงเดินผ่านโดยไม่สนใจเลยแต่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เอะใจ ทีแรกไปลูบหัวมันก่อนนะเพราะว่าหมามันน่ารักนะมันนั่ง มันไม่นั่งอยู่บนฟุตบาทนะมันนั่งอยู่ ริมฟุตบาทบนถนน ตำแหน่งที่มันนั่งปกติก็ผิดสังเกตอยู่แล้ว พอผู้หญิงคนนี้เนี่ยลูบหัวมันเห่า ก็เอะใจว่ามันคงจะส่งสัญญาณนะ แล้วก็สังเกตว่ามันนั่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆท่อน้ำ ก็เลยลองชะโงกหน้าไปดูท่อน้ำนะตกใจนะ เรียกใครต่อใครมาช่วยนะ เพื่อนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านมา ก็ช่วยกัน ดึงฝาท่อน้ำออกมา ปรากฏว่าในท่อเนี่ยเป็นลูกแมวนะ ไอ้ลูกแมวมันก็อยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ร้องนะ มันไม่ร้องแต่หมาเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าสัมพันธ์กับลูกแมวตัวนี้แค่ไหนเนี่ย มันรับรู้ได้นะถึงความทุกข์ ถึงอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับ แมวตัวนี้ แล้วมันก็รู้ว่าเนี่ย มันช่วยได้นะ ช่วยได้ด้วยการเรียกคนมาช่วยนะ แล้ววิธีการเรียกคนมาช่วยคือเห่านั่นแหละ ซึ่งบังเอิญก็มีคนที่ เกิด ผิดสังเกตขึ้นมา แล้วก็รู้ว่าหมาต้องการความช่วยเหลือนะก็เลยช่วยแมวไว้ได้ สัตว์อย่างหมาเนี่ยมันรับรู้ได้นะถึงความทุกข์ ที่เกิดขึ้นนะกับ ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะกับสัตว์ด้วย คนเวลามีความทุกข์เนี่ยนะ มันก็รู้นะ มันไว แล้วมันก็พยายามช่วยนะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้เขามีการ ให้เช่านะ หมาเนี่ย สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ใครเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเฉพาะเป็นอย่างเช่นเป็นนักศึกษาเนี่ยเครียดมาก นะ ก็เอาหมาไปเลี้ยง และหมานี่ก็ฝึกมาอย่างดีนะ เวลาเห็นคนเลี้ยงเนี่ยหรือเจ้าของเนี่ย ทำท่าซึมๆเนี่ยนะ มันจะเข้าไปหา แล้วเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วย คนเลี้ยงเนี่ยเห็นหมามาเงี้ยมันก็ต้องหายซึมแล้ว ต้องมาพูดคุยต้องมา หยอกล้อกับหมาหรือไม่เช่นนั้นหมามันก็อาจจะมา เคลียร์มาทำอะไรก็ตาม เพื่อทำให้ เจ้าของเนี่ยมันหลุดจาก ความคิด ความกังวล เป็นวิธีเยียวยาบรรเทาความซึมเศร้านะ เพื่อให้เจ้าของเนี่ยมันได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างไม่ใช่มานั่งเศร้าเจ้าจุก นะ หรือบางรายเนี่ยหมาไม่ได้ฝึกมาแต่ว่า มันก็สังเกตได้เจ้าของนะเวลามีความเศร้าเนี่ยเช่นสูญเสียคนรักอกหักเนี่ย มันก็จะมานั่งเป็นเพื่อนนอนเป็นเพื่อน นะ คนเราเนี่ยพอมี ใครสักคนหรือหมาสักตัวเป็นเพื่อนนี่นะหรือบางทีเป็นแมวก็ได้ รู้สึกดีขึ้นนะ และหมาจำนวนมากเนี่ยก็รู้นะ รู้ว่า ภาวะอารมณ์ของ เจ้าของเป็นอย่างไร แล้วก็ ไม่ใช่รู้อย่างเดียวพยายามช่วยเรียกว่ามีความเห็นอกเห็นใจ อันนี้พอหมาเนี่ย เขาสังเกตคนนะเขาก็ สังเกตอากัปกิริยาของคนอย่างละเอียดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแววตาไม่ว่าจะเป็นสีหน้าไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม นะ เขาเห็นละเอียดมากนะเขาจึงรู้ภาวะอารมณ์ของเจ้าของได้ อย่างที่คนธรรมดานี่ไม่สังเกตนะ คนธรรมดานี่ใช้ความคิดเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้สัมผัส ทางตาทางหูทางจมูก ยังไม่ต้องพูดถึงนะทางลิ้นนะ แต่หมาเนี่ยนะสัมผัสทางลิ้นก็ดีสัมผัสทางจมูกก็เยี่ยม แล้วก็ไวนะต่อรูปที่เห็นต่อ อากัปกิริยาของมนุษย์นะ รู้ว่าตอนนี้คนคนนี้เนี่ยอารมณ์เป็นอย่างไร แม้ว่าจะยิ้มแต่ว่าสีหน้าอากัปกิริยาส่วนอื่นมันบอกว่ากำลังเครียดกำลังเศร้า มันรู้ได้นะ ถ้าเป็นคนก็ถือว่ามีซิกเซนนะแต่ว่าหมานี่มัน หรือสัตว์เนี่ยมันก็มีอะไรที่มากกว่านั้นนะ นั่นไม่ใช่หมานะสัตว์อื่นก็มีนะแมวก็มี นะที่จริงคนเราก็มีนะถ้าฝึกได้นะ นี่บางคนก็ไวมากนะ เห็นใครเนี่ย แม้จะพูดว่าใช่เนี่ยเขาก็รู้ว่าจริงๆเนี่ยในใจไม่ใช่ เขาสังเกตจากแววตาเขายังสังเกตจาก สีหน้าเขาสังเกตจากกล้ามเนื้อบนใบหน้า หรือกับกิริยา แต่ว่าไอ้ความสามารถแบบนี้ของคนเรามัน ลดน้อยถอยไปเยอะแล้วนะแต่สัตว์นี่ก็ยังมีอยู่เยอะนะโดยเฉพาะหมา หรือแม้แต่แมว อย่างคนเราจึงหลงรักนะหมาแล้วก็แมวมาก เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าพรที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตวนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ วณีโชติรโสยธาเหมือนพระมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ ตรายทั้งปวงจงบำราไปสัพพะโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทิฏฐิพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน มิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ทารโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง พระกายคืออายุวันนาสุขาภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์สัตตาโสทิภวันตุเต สวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ